สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับมาอยู่กันที่ ไอ ดี ลึกลับนะครับ เดี๋ยวจะมาเปิดตั๋วกาชาทิ้งทวน คือเรียกได้ว่าโค้งสุดท้ายแบบสุดๆแล้วนะครับสำหรับโคโรโบ Yashahime นะครับกับ inuyasha นั่นเองนะครับอ่าฟาร์มตั๋วมาเฮือกสุดท้ายนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับ โทวะกับเซซึนะอ่ะต้องการสองตัวนี้เป็นตัวหลักนะครับ ได้ทั้งคู่เฮดังๆแน่นอนครับอ่ะต้องการนำมาแบกทีมนะครับอ่ะถ้าเกิดผมเปิดไม่ได้นะ ก็เดี๋ยวจะฟาร์มตั๋วฟาร์ม ruby ไปยาวๆแล้วนะครับ ไปเปิดอีกทีหนึ่งนี่ก็โคลาโบเมษายนเลยนะอ่ะคือเดือนหน้านะครับ กิจกรรมใหญ่ครบรอบ แปด ปีเกม Line Rangers นะครับ ก็เน้นสะสมของอ่าเล่นกิจกรรมต่างๆนะครับ ส่วนตู้ แปด ปีนะสำหรับ ไอ ดี นี้เนี่ยคงจะเน้นย่อยเลยครับอ่าเน้นย่อย Ranger เป็นหลักเลยนะครับ เพื่อที่จะเอาคริสตัลอ่ะย่อย Ranger เอาคริสตัลนะครับ แล้วก็ต่อยอดหากบอ่ามาปั้น max นะครับอ่าเดี๋ยวไปเปิดกาชาก่อนดีกว่านะ โอเคนะครับ ผมก็ฟาร์มสุดท้ายก็คือตรงนี้อ่ะเรียบร้อยน่าจะสิบใบสิบห้าใบประมาณนี้นะ เมื่อเช้าเปิดเกียร์ไปนะครับอ่ารวมอยู่ในคลิปรวมเลยนะ ทุก ไอ ดี นะครับ เปิดเกียร์ไปแบบซัดไปประมาณเท่าไหร่พันสองสี่สิบนะครับอ่ะใครยังไม่ดูก็ไปดูแล้วกันนะ ว่าเปิดได้เกียร์อะไรบ้างนะครับ ทิ้งทวนนะ โอเคสิบห้าใบมาลุ้นกันครับ ขอสักตัวเถอะนะ ถ้าเลือกได้สำหรับ ไอ ดี นี้เหรอ ผมอยากได้ โอ้โห พูดยากว่ะ เอาจริงนะ คือถ้าเกิดได้เป็นเซซึนะเนี่ย ลีกล่างๆแถวเนี้ยมันจะเล่นง่าย เพราะว่าเจอธาตุน้ำเยอะเป็นตัว damage หลักนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวป่วนโหดๆเนี่ย โทวะนี่ช่วยได้ดีมากเลยนะ โอ้โห ไม่ใช่ไอตัวนี้นะ โอ้ย เอาอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โห นี่เป็นการจำลองเปิดตู้แปดปีหรือเปล่าเนี่ย เออ มีคนถามยังมีคนถามอยู่เยอะนะครับว่า จะแบบปั้นโทวะหรือเซซึนะ max ดีนะครับ คือมันต้องอยู่ที่ทีมของเรานะ อยู่ที่ลีกด้วยนะ อย่าง ไอ ดี นี้เนี่ย ถ้าสมมติเลือกเนี่ย ผมก็อยากได้เซซึนะมาก่อน อ่า เพราะว่าเป็นตัว damage หลักของธาตุไม้นะครับ มันก็จะทำให้ทีมเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้น โอ้จะได้ไหมเนี่ย โอ้โห มันไม่เหมือน ไอ ดี สร้างใหม่นะ แต่ว่า เราไปเล่นช่วงปลายแล้วอะคือผมบอกไปแล้วว่าช่วงปลายน้ำมันจะยากนิดนึงนะ เอาจริงนะ คือยากเลยครับ มันอาจจะต้องใช้ดวงแบบเยอะจัดๆอะ อ่ะลุ้นกันรอบสุดท้าย ไม่ได้ก็ยาวๆนะ ยาวๆเลยครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ มาไหม ไม่มา จบครับ ตั๋วสิบห้าใบ เอ่อ มันยังเหลืออีกจุดหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่าผมยังติดอยู่นะครับ ด้วยความที่ว่า ไอ ดี นี้เนี่ยมันไม่ได้เล่นแบบนานแบบนานมากจริงๆอ่ะ ตั้งแต่แบบยุคแรกๆนะครับ ฉะนั้นเนี่ยสมบัติของผมเนี่ยมันก็เลยยังแบบแหว่งครับ แหว่งอยู่ค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะ เยอะครับแทบทุกจุดเลยนะครับ มันก็เลยส่งผลต่อ Ranger อยู่เหมือนกันนะอ่าอีกจุดหนึ่งครับก็คือเรื่องของเกียร์อ่าเรื่องของเกียร์ครับ มันก็เลยทำให้ อ่าตัว Ranger เนี่ยมันก็แบบเกียร์ก็ไม่มีนะ คือคิริวเนี่ยก็แค่แบบอ่าตีบวก master อ่ามีอาการตึงๆเล็กน้อยนะครับคือนี่คือแบบอุตส่าห์นะเอาเกียร์ฟรีนะครับคืออันนี้ได้มาจากตาราง login อ่ารายเดือนนะเพิ่งจะไปถึงนะก็เอามาใช้ก่อนคือมันไม่มีเกียร์จริงๆนะ อ่ะอย่างนี้ก็คือเอาเกียร์ที่เปิดได้เมื่อเช้า อ่ะไอดีนี้เปิดไม่ได้เกียร์เปิดได้ตามนี้นะตามที่เห็นนะ อ่ะตัวกาชาก็ไม่ได้ครับซึ่งผมก็ไม่ย่อท้อนะค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆอ่าด้วยความที่ว่ามันเป็น ไอ ดี ที่แบบกลับมาเล่นโดยที่มันไม่มีอะไรที่แทบจะใช้ได้เลยนะก็มี Ranger สองตัวแหละเอาตรงๆนะก็จะเป็นคิริวกับแมสไรเดอร์บิลนะครับที่ใช้ได้นะอ่าที่เหลือก็คงจะหวังตัวใหม่ซะมากกว่าอ่ะเดี๋ยวดูประกาศกันดีกว่าวันนี้นะครับก็เดี๋ยวมาพูดคุยนะครับอ่าคลิปนี้ผมลงเพราะว่าพรุ่งนี้เซิร์ฟเนี่ยมันแบบปิดค่อนข้างจะยาวนะครับฉะนั้นเนี่ยคงจะมีเวลาว่างค่อนข้างจะเยอะนะครับอ่ะกำหนดการครับที่ตัวเกมแจ้งมานะครับก็จะเป็น สิบโมงเช้านะครับอ่าถึงสี่โมงเย็นนะครับคือมันจะมีรอบอ่าในการอัปเดตระบบอ่ะรอบการอัปเดตระบบเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องมีการอัปเดตด่านใหม่นะรอบไหนที่มีการอัปเดตระบบก็จะเป็นพวกข้อมูลหลังบ้านครับเซิร์ฟเนี่ยมันจะปิดนานกว่าปกติอ่ะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเปิดได้ตรงตามกำหนดการเพราะว่าอ่าอัปเดตข้อมูลหลังบ้านอาจจะไม่ค่อยมีอะไรมากแต่ไอ้รอบเนี้ยมันไม่ใช่แค่รอบอัปเดตระบบธรรมดามันมีอัปเดตด่านด้วยนะครับ อ่าก็มาพร้อมกันอ่ะเดี๋ยวผมหาข้อมูลมาให้ดูเบื้องต้นแล้วนะครับว่าอ่าที่ผ่านมานะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราจะคาดการณ์ได้ไหมว่าอนาคตต่อไปการอัปเดตครั้งต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างอ่าโหมดยากครับ เจ็ดสิบสามถึงเก้าสิบหก อันนี้บอกแล้วนะถ้าเกิดใครมีกลุ่ม Ranger นะครับที่อ่าลำนำเย้ายวนนะเช่นมูนเยลลี่นะครับสมมติมูนเยลลี่แม็กซ์ครับมีฮิมาวริมีแคลริสอะไรประมาณนี้นะส่วนไอ้เจ้าตัวบินเนี่ยเมอรี่บินคือผมก็มีลองเล่นนะมันจะไม่เหมือนตัวภาคพื้นลำนำจากตัวบินเนี่ยมันจะ มันจะใช้ยากกว่าภาคพื้นอาฉะนั้นเนี่ยใครมีนะครับพวกลำนำเนี่ยผมว่าก็น่าจะเคลียร์ได้อยู่ อ่าแต่ก็คงยากแหละแน่นอนนะอ่ะส่วนของข้ออนันต์นะครับก็อัปเดตมาหกสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับคือผมก็ไปหาข้อมูลมานะครับอ่าในส่วนของหอคอยอันเนี้ยพอจะเห็นภาพลางๆแล้วนะว่าการอัปเดตครั้งต่อไปเนี่ยมันจะเป็นตอนไหนนะครับหอคอยอนันต์โฉมใหม่นะครับโฉมใหม่เผื่อบางคนกลับมานี่ไม่รู้นะเพราะว่าเขาเพิ่งอัปเดตมาเมื่ออ่าสามสิบเอ็ดตุลานะครับของปีที่แล้วนะครับเริ่มเปิดตัวมาก็คือห้าสิบด่านอันนี้ตามนี้เลยเปิดตัวมาตอนแรกเอาไม่ใช่ดิเราต้องอัปเดตไปไกลละคือเริ่มเปิดตัวมาห้าสิบด่านนะครับอ่ากบม่วง อ่ะกดดูแล้วกันกบม่วงสี่ตัวนะตอนที่อัปเดตมาตอนแรกห้าสิบด่านนะครับจากนั้นเนี่ยเขาอัปเดตครั้งที่สองนะครับหอคอยนี่จะไม่เหมือนเดิมแล้วนะจะเป็นการขยายด่านเพิ่มออกไปเรื่อยๆนะครับอ่าใครไม่ผ่านก็ติดเอาไว้ก่อนอย่างที่ผมบอกนะครับว่ารอปั้นดีกว่ารอหา Ranger นะครับคือหลักๆเนี่ยมันเป็นพวก Ranger ตามธาตุนะครับเน้นตัว damage เป็นหลักเลยนะในนี้นะหาเกียร์ดีๆนะครับอ่าปั้น max นะครับถ้าเกิดยังไม่ max ก็เอาเกียร์ดีๆช่วยนะครับมันก็จะผ่านได้เอาจริงนะมันผ่านได้อยู่นะ ครั้งที่สองครับในการอัปเดตเนี่ยด่าน ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบ อ่ามันมาตอน สิบหก ธันวาของปีที่แล้วครับใช้เวลาตอนแรกสุดเนี่ยหนึ่งเดือนครึ่งอ่ะอัปเดตหนึ่งครั้งแน่นอนกบม่วงก็เพิ่มมาสองตัวนะอ่าสองตัวครับจากนั้นเนี่ยครั้งที่สามโอ้โหอันนี้ด่านไม่ไม่เห็นเลยไม่เห็นเลยเลยนะอ่ะไม่เห็นไม่เป็นไรครับครั้งที่สามเนี่ย หกสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบอ่ามาตอน เดือนอันนี้มามาตอนนี้เพิ่งอัปเดตก็ใช้เวลารวมประมาณสองเดือนครึ่งอ่ะอันนี้ผมพอจะเห็นภาพลางๆแล้วนะครับว่าการอัปเดตเนี่ยครั้งที่สองกับครั้งที่สามเนี่ยมันเป็นหนึ่งเดือนครึ่งกับสองเดือนครึ่งเมื่อนำมารวมกันเนี่ยมันเป็นสี่เดือนพอดีฉะนั้นเนี่ยครั้งต่อไปมันน่าจะลงตัวแล้วนะอ่าลงตัวครั้งต่อไปเนี่ยก็คืออีกสองเดือนครับด่านเจ็ดสิบเอ็ดถึงแปดสิบคิดว่าจะเป็นตอนรอบนะครับของ Ranger ปกติก็คือเดือนพฤษภาคมนั่นเองอ่ะคิดว่าน่าจะลงล็อกแล้วนะอ่ะส่วนตัวคิดว่าตรงนี้น่าจะลงล็อกแล้วนะครับในส่วนของหอคอยนะเพราะว่าผมคาดการณ์ว่ามันจะอัปเดตมาสองเดือนต่อหนึ่งครั้งอ่าเพราะว่ามันจะเทียบเท่ากับกบม่วงสองตัวก็หารไปเดือนละตัวเพียงแต่ว่ามันจะไม่เหมือนเดิมถ้าเป็นเหมือนเดิมคือมันจะผ่านง่ายยังไงก็ได้นะครับ ไอ ดี สร้างใหม่เล่นแป๊บเดียวก็ผ่านได้แต่พอเป็นอันนี้ปุ๊บยากแล้วนะและเราก็ไม่รู้นะครับว่าระดับความยากเนี่ยมันจะมากขึ้นแค่ไหนคืออันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมบอกแหละว่ามันต้องมีทั้งคนชอบคนไม่ชอบอ่าคนไม่ชอบก็คืออยากเล่นแบบง่ายๆอ่ะใช้นิ้วทิปแป๊บเดียวก็เคลียร์เรียบร้อยนะบางคนก็จะแบบว่าเฮ้ยมันก็ยังมีอะไรให้ทำนะมีอะไรให้เราแบบได้ตื่นเต้นได้พัฒนาทีมคือส่วนใหญ่จะเป็นคนที่แบบทีมพอจะดีอยู่แล้วล่ะเพราะจริงๆนะมันก็ยากในระดับหนึ่งอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะในส่วนของ stage หลักระดับยากอันนี้บอกเลยนะครับว่ากำหนดการแบบเหมือนกับซีซั่นแรกๆคือใครเล่นซีซั่นแรกๆจะรู้เลยนะครับว่ากำหนดการไม่มีอะไรแน่นอนเลยนะครับในการอัปเดตด่านยาก อันนี้ผมยังเป็นด่านปกติอยู่นะมันก็เลยจะไม่เห็นด่านยากนะครับต้องเล่นให้เคลียร์นะครับสี่ร้อยสี่สิบสี่ด่านก่อนอ่าผมยังผ่านไม่ได้นะจริงติดอยู่เหมือนกันเพราะว่าการอัปเกรดยังไม่ได้นะครับเกียร์กับ Ranger ก็ยังไม่ไหวแต่เดี๋ยวค่อยๆไต่ไปเรื่อยๆนะ คือนะครับ ครั้งแรกสุดอ่าครั้งแรกสุดเลยนะครับที่เปิดตัว stage หลักระดับยากนะครับอ่าครั้งแรกมาตอนสามสิบเอ็ดสิงหาปีที่แล้วด่านหนึ่งถึงยี่สิบสี่ครับจากนั้นเนี่ยอัปเดตครั้งที่สองเป็นเดือนธันวาปีที่แล้วใช้เวลาถึงสามเดือนเลยนะกว่าจะอัปเดตโซนที่สองออกมานะครับจากนั้นโซนที่สามนะครับอ่าสี่สิบเก้าถึงเจ็ดสิบสองมาตอนกลางเดือนมิถุนาปีที่แล้วนะครับ เอาอันแรกสามสิบเอ็ดสิงหาสองพันยี่สิบใช่ไหมครั้งที่สองธันวาสองพันยี่สิบครับครั้งที่สามเนี่ยเป็นมิถุนาสองพันยี่สิบเอ็ดใช้เวลาประมาณหกเดือนครึ่งนานมากนะครับจากนั้นเนี่ยมาถึงตอนนี้กุมภานะครับจากกลางเดือนมิถุนาก็ประมาณแปดเดือนครึ่งนะครับนานมากนะกว่าจะอัปเดตนะครับฉะนั้นเนี่ยโซนต่อไปบอกเลยนะครับว่าไม่มีกำหนดที่แน่นอนเหมือนยุคซีซั่นแรกๆเลยนะครับเพราะว่าผมว่ามันน่าจะยากในหลายๆส่วนจริงๆนะมันไม่เหมือนหอคอยนะผมว่าหอคอยเนี่ยน่าจะแบบ คิดได้ง่ายกว่านะครับแต่พอเป็นเศษดักระยำยากปุ๊บเนี่ยโอ้โหมันต้องแบบคิดหัวแตกอ่ะมันก็เลยแบบไม่มีกำหนดการนะอาฉะนั้นเนี่ยเบื้องต้นนะหอคอยนะครับก็คงจะประมาณสองเดือนหนึ่งครั้งนะครับส่วนด่านยากนี่คือไม่ได้มีกำหนดอะไรเลยนะครับ อ่ะวันนี้ก็ เปิดตั๋วนะ ตามที่เห็นนะครับว่าไม่ได้เลยเลยนะครับเกียร์ก็ด้วยนะเกียร์ก็บอกมาเลยนะสำหรับอันนี้แปดเนี่ย อันนี้ได้ฟรีมานะครับอันนี้เปิดได้ชิ้นเดียวเท่านั้นอ่าเปิดไปสองร้อยสี่สิบ ruby นะครับอ่ะผมก็จะเล่นไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบร้อนอะไรมากมายนะครับผมก็จะฟาร์มตั๋วเดือนหน้านะตั๋วกาชา ruby นะครับแล้วก็สะสมกบอ่าเดี๋ยวพอได้ Ranger อ่ะอย่างเงี้ยตัวอย่างเลยนะ จัดให้เลยนะเมื่อผมนะครับเปิดได้นะครับตัวที่แบบคือ ไอ ดี เนี้ยตัวที่แบบไม่ใช้จะเยอะมากๆคือผมจะต้องเน้นตัวเก่งเลยจะไม่เหมือนคนที่แบบมี ไอ ดี เยอะประมาณนึงเขาอาจจะต้องเก็บ Ranger บางตัวนะครับเพื่อสะสมไปเล่นในโหมดอื่นๆอ่ะเช่นแบบว่าต้องการตัวเล่น stage วิ่งบ้างนะครับเล่นใน Guild War อะไรประมาณนี้แต่ของผมเนี่ยถ้าเป็น ไอ ดี แบบนี้เนี่ยมันต้องย่อยทิ้งเป็นหลักอ่าเพราะว่าผมเนี่ยอาจต้องอัปเกรดก่อนนะครับแล้วก็ Ranger เนี่ยตัวที่แบบไม่ใช้เน้นไปที่แปดดาวอย่างเงี้ยคือย่อยเลยผมไม่รอเก็บจนครบห้าตัวนะเพราะว่าเก็บจนครบห้าตัวรวมกันเนี่ยโอเคเราได้ห้า ruby ก็จริงใช่ไหมแต่ว่าย่อยนะครับคริสตัลมันได้น้อยน้อยมากน้อยมากๆผมก็จะแยกเป็นย่อยแบบนี้สะสมไปเรื่อยๆอ่าเพื่อที่จะสะสมกบนะครับที่เหลือเนี่ยอ่าก็รอนะอ่าก็เน้นไปเลยนะครับว่าเมษายนโคโล Ranger นะครับเปิดให้ได้ Ranger แล้วก็พยายามให้ได้เกียร์บ้างนะอ่าพอปั้น Ranger max ปุ๊บดันลีก พี วี พี นะครับตอนนี้ลีกสูงสุด พี วี พี ของผมเนี่ยเป็นเงินหนึ่ง ใช่ไหมน่าจะเงินหนึ่งอ่ะน่าจะประมาณนี้เงินหนึ่งครับอ่าจากนั้นก็เนี่ยค่อยๆเล่นเพราะว่าทีมผมเนี่ยยังตีพวกเนี้ยไม่ได้เลยไม่ได้เลยจริงๆคือต้องเปิดหาแบบตัวแบกทีมนะซึ่งถ้าเกิดพอได้มาปุ๊บเนี่ยอ่าดันลีกนะครับบวกจบลีกสะสม ruby นะครับจากนั้นจะเป็นการวน loop แล้วทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะสำหรับคนที่เป็น ไอ ดี แบบเอ้ยไม่อยากสร้าง ไอ ดี ใหม่อ่าไม่อยากสร้าง ไอ ดี ใหม่แล้วต้องใช้ ไอ ดี เดิมแล้วแบบไม่มีอะไรเลยนะครับแบบนี้ผมก็ยังสู้ไม่ได้นะ นี่ คือมันเล่นยากถ้าแบบนี้สู้ได้คือมันต้องรีจนกว่าจะหา ไอ ดี แบบนี้มาตีนะ อ่ะแต่เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะ ไอ ดี นี้ก็จะค่อยๆเล่นไปเรื่อยครับอ่ายังไม่ถือว่าเป็น ไอ ดี เก้านะครับเป็น ไอ ดี ลึกลับที่ค่อยๆเก็บอ่าคือผมก็อยากรู้ว่า ถ้าแบบเกลือเยอะแบบนี้มันจะใช้เวลานานขนาดไหนอันนี้คือเห็นเบื้องต้นแล้วนะว่าแบบของเดือนนี้คือจบเลยนะทั้ง Ranger ทั้งเกียร์ไม่ได้เลย คือเข้ามาผิดจังหวะอ่ะว่าง่ายๆเข้ามาผิดจังหวะมันก็เลย เกลือครับคือเกลือหนักมากนะอ่ะเอาใจช่วยนะอ่ะคลิปนี้ก็เหมือนทำมาพูดคุยแล้วกันนะอ่ะ comeback ได้อะไรเนี่ย อ่าเล่นบท พี วี พี ครบอ่าได้กบดำ Ultra หนึ่งตัวอ่าเดี๋ยวดูนิดนึงกบดำ Ultra มีกี่ตัวแล้วนะครับ ยังเหลือนะครับในส่วนของ stage นะครับแล้วก็หอคอยอีกเพียบเลยอ่ะฉะนั้นเบื้องต้นเดือนหน้าเนี่ยผมจะมีกบดำแน่นอนยี่สิบตัว อ่ะก็เดี๋ยวต้องรอนะครับไปเปิด Ranger ตัวใหม่นะครับอ่ะระหว่างนี้ก็ดูคลิปย้อนหลังไปก่อนแล้วกันนะเพราะว่าเซิร์ฟก็จะเปิดเนี่ยน่าจะยาวนะครับกำหนดการสี่โมงเย็นเนี่ยผมคิดว่าโอกาสยากอยู่เหมือนกันนะที่จะเปิดไม่ได้ตรงตามเวลานะครับเนื่องจากว่าอัปเดตด่านใหม่มีความเสี่ยงมากนะครับที่จะเจอบั๊กไม่แน่นะถ้าไม่เจอก็ถือว่าโชคดีนะครับอ่าถือว่าโชคดีนะครับอีกจุดนึงก็คือเรื่องของโปรโมชั่น store อ่าอันนี้คือหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าอ่าบางทีเนี่ยการเปิดเซิร์ฟไม่ได้เขาไม่ได้ดึงเชงนะคือโปรโมชั่นนะครับการเติม Ruby นะครับ อ่าของทั้ง Android กับ iOS เนี่ยมันต้องนะครับอัปโหลดขึ้นได้พร้อมกันส่วนใหญ่ iOS จะไม่มาตามนัดนะครับซึ่งเคยมีแค่ครั้งเดียวแหละที่แบบเขาลากยาวมาถึงประมาณทุ่มสองทุ่มมาสุดท้ายไม่ได้แล้ว Android ก็ Android นะครับสุดท้ายก็เปิดได้ระบบเดียวนะเอาหวังว่าจะไม่เป็นแบบนั้นนะโอเควันพรุ่งนี้ครับรอกันครับเปิดเซิร์ฟนะครับกำหนดการ สิบหกนาฬิกานะครับขอให้มันมาได้ตรงตามเวลานะอ่ะส่วนข้อมูล Ranger ตัวใหม่นะครับก็ตามที่บอกไปแล้วนะครับว่าเบื้องต้นเนี่ยมันมีบราวน์มูนโคนี่นะครับส่วนตัวบราวน์กับมูนเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นตามรูปโปรโมทโคนี่เห็นมีคนบอกมันมันอยู่ในรูปผมมองไม่เห็นอยู่เหมือนกันนะเอาจริงนะผมมองไม่เห็นอาจจะเป็นตัวโคนี่ในรูปก็ได้นะครับส่วนอีกหนึ่งตัวเนี่ยคือมันมีไฟล์ที่เขาไม่ได้ใส่ข้อมูลเข้ามาซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็น Ranger ตัวที่ซ่อนอยู่ก็เป็นไปได้นะครับซึ่งอาจจะมาให้เห็นเลยนะครับหรือว่าอาจจะมาเป็นกลางเดือนอันนี้รอรู้แล้วกันนะอ่าซึ่งถ้าเกิดเป็นแบบนั้นเนี่ยสุดท้ายก็อ่ะกลับมาครบทีมเหมือนเดิมนะครับก็คือรอบของแสงมืดใหม่ก็จะเป็นแสงตัวหนึ่งมืดตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ Ranger ธาตุปกติสองตัวอ่ะหวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะอ่ะพรุ่งนี้นะครับช่วงระหว่างปิดเซิร์ฟเดี๋ยวได้เห็นข้อมูลแน่นอนไอ้ตรงเนี้ยไอ้ข้อมูลตรงเนี้ยคือมันเป็นของจริงแล้วนะครับเพราะว่าระหว่างการอัปเดตข้อมูลเนี่ยอ่าเดี๋ยวเขาก็จะอัปโหลดข้อมูลนะครับลงที่ Notice ของ ไลน์ นะครับซึ่งทุกคนก็จะเห็นพร้อมกันหมดอ่าซึ่งแบบนี้มันเป็นของจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแล้วเดี๋ยวเราคงจะได้รู้นะครับว่า Ranger มีตัวอะไรบ้างนะครับอ่ามีกิจกรรมอะไรบ้างก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับในพรุ่งนี้ช่วงเช้านะครับโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ